ตั้งสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ให้มีความชัดเจน ตลอดกาลเวลา การเวลาที่บุคคลผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย มีความใส่ใจ ซึ่งสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่ที่ร่างกายตลอดกาลเวลานั้น มีความใส่ใจมีความชัดเจน การปล่อยวาง สัญญาอารมณ์ความคิดฝัน ออกไปจากดวงใจนั้น ก็จะปล่อยวางได้แบบชัดเจนมั่นคง เสียเวลา ไปกับสิ่งต่างๆทั้งปวง เราก็เสียเวลา กับมันมามากแล้ว การที่เรารู้จัก ทุ่มเท ในการปฏิบัติธรรม อยู่เป็นประจำอยู่เนืองนิด และ เราก็ เน้นความเป็นปัจจุบันได้ เน้นความเป็นปัจจุบันของร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเป็นปัจจุบัน ร่างกายนั่งขัดบัลลังก์สมาธิในปัจจุบันนี้เป็นต้น เราก็มีความใส่ใจ ให้แน่วแน่ให้ชัดเจน บูกับ ภาวะแห่งสติ แนบรู้ไว้ที่ร่างกาย แนบรู้ไว้ที่กายนั่งลมหายใจ ตลอดเวลานั้นให้ชัดเจน แผ่ความรู้สึก ตัวทั่วร่างกาย ไว้ตลอดกาลเวลาเช่นนั้น นั่งบัลลังก์สมาธิ ทุกๆครั้งที่ได้นั่งบัลลังก์สมาธิเราก็ภาคภูมิใจ และก็นั่งตัวตรงแน่วแน่ ร่างกายตรงทุกส่วนศีรษะตรง ไม่โยกโคลน ไปมาเอียงซ้ายเอียงขวา นั่นบ่งบอกถึงความที่ว่าเป็นนักรบ เป็นดั่งม้าอาชาไนยองอาจกล้าหาญเสมอ การนั่งบัลลังก์สมาธินั่งตั้งกายตรงศีรษะตรงทุกส่วน เลือดลมมันก็เดินสะดวก พอเวลาคนนั่งสมาธิ นั่งบัลลังก์สมาธิ ตั้งกายตรงอย่างที่บอกนั้น ก็จะทำให้เลือดลมเดินสะดวกมาก เวลาออกจาก การนั่งบัลลังก์สมาธิแล้วคนนั้นจะผ่องใส เป็นพิเศษ ข้าม กับบุคคลที่นั่งบัลลังก์สมาธินั่งตัวงองุ้ม นั่งตัวงองุ้มยังไม่พอ ศีรษะ นั่งคอหักคอตก เลือดลมมันก็เดินไม่สะดวก เวลาถึงเวลาเลิก นั่งสมาธิก็ รู้สึกตัวตื่นขึ้นก็ เวลาเลิกนั่งสมาธิก็ไม่กระชุ่มกระชวย ไม่กระปี้กระเป๋าอะไรเลย เชื่องช้าเสื่องซึม นั่นบ่งบอกถึงว่า ความประมาทเลินเล่อครอบงำ การนั่งบัลลังก์สมาธิใจต้องเป็นสมาธิ เราตระหนัก ถึงความที่ว่า ตื่นรู้ทั้งกายทั้งใจตลอดเวลาให้ชัดเจนเช่นนั้น จึงจะเรียกว่าเราไม่ประมาทได้ และก็จะเกิดผลดี ต่อการเจริญ รอยตามพระธรรม คำสั่งสอนของพระศาสดานั้น ว่างเพียรพยายาม อย่างสุดความสามารถเท่านั้นแหละ จึงจะแก้ไขปรับปรุงตนเอง ให้ดีเลิศประเสริฐเลิศล้ำขึ้นมาได้ ตามรอยแห่งพุทธะทั้งหลายนั้น นั้นเราก็มีการฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ โอปนยิโก น้อมเข้ามาตรวจสอบดูตนเอง ว่าตนเองอ่ะ เป็นอย่างที่ท่านว่า ไหมล่ะ หรือตรงกันข้าม ปรับปรุงแก้ไขตนเองนั่นแหละ การปรับปรุงแก้ไขตนเองเป็นสิ่งสำคัญ เสียเวลา กับสิ่งต่างๆ ให้มากมายนักเลย เราเสียเวลา อยู่กับสิ่งต่างๆ หมู่เพื่อนพวกพ้องญาติมิตรสหายทั้งหลาย เราเสียเวลา อยู่กับพวกเขาเนี่ย มามากต่อมากแล้ว อยู่กับสังขารร่างกายสังขารการปรุงแต่งคิดทั้งปวง มามากต่อมากแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน เราจึงปรินิพพาน ดับขันธ์นิพพานไปไม่ได้เราจึงปรินิพพานเฉพาะตนของตน ซึ่งปราศจากความคิดฝันเด็ดขาดสิ้นเชิงนั้นไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่า บุญญาธิการเรา ไม่เข้มแข็ง เราไม่รู้จักสร้างให้มันเข้มแข็งให้มันมีพลังแกร่งกล้าขึ้นมานั่นน่ะ เราก็ หลุดพ้นไปไม่ได้หลุดพ้น ไปจากกองสังขารร่างกายสังขารความคิดฝันทั้งหลายในใจนั้นไม่ได้ อันสติ รู้ตัวทั่วพร้อมไม่ชัดเจน เสียสละ เวลาที่เราเสียเวลาไปกับคนอื่นสิ่งอื่น เราเสียเวลาไปกับ สิ่งอื่นคนอื่นมามากแล้วนั่นน่ะ เราต้องสละเวลาที่เราเสียเวลาให้กับเขา รู้จัก มา รู้จักสละ สิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ มาบำเพ็ญสิ่งที่มีประโยชน์ มาบำเพ็ญ ความดีงามของเรา เรารู้จักเสียสละ ความสนุกสนานความเพลิดเพลินในหมู่มิตรญาติมิตรเพื่อนฝูง เรารู้จักเสียสละเวลาเหล่านั้น มาหลีกเล่นมาประพฤติปฏิบัติของเรา เพื่อประโยชน์ ตัวเราโดยตรง เพื่อประโยชน์ทางจิตวิญญาณจิตใจของเราโดยตรง นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ปลูกฝังตนเอง ว่าเวลา อีกไม่นาน เวลาเราก็เหลือน้อย ไม่นานเราก็ต้องลาจากโลกนี้ไป ไม่มีใครคนไหน ที่จะอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินนี้ไว้ได้ไม่ตายจากโลกนี้ไปเลยนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ ทุกคนจะต้อง ลาจากโลกนี้ไปกันหมด นั้น เราจะเสียสละเวลา มาปฏิบัติเพื่อจิตใจของเราโดยตรง ปฏิบัติ ทางจิตใจ ต้องอาศัยผู้มีปัญญาบารมี ต้องอาศัยผู้ที่เห็นโทษ เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร เห็นทุกข์เห็นโทษในความทุกข์ใจเหตุให้เกิดทุกข์ใจทั้งหลาย เห็นโทษของการ ที่จิตชอบส่งออกนอกกายนอกใจนั้น จิตที่ ไม่อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมไม่อยู่ในกายในใจนั้น จิตนั้นก็ต้องส่งออกนอก จิตที่ส่งออกนอกก็เหมือนกับบุคคลลืมบ้านตัวเอง ชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านตนเอง แล้วผลสุดท้ายก็ เมื่อออกไปเที่ยวนอกบ้านก็บางทีก็ ไปในสถานที่ที่ไม่ควรไปแล้วก็เกิดทุกข์เกิดโทษเกิดความประมาทเกิดความตายมาสู่ตน ชีวิตก็สั้น ก็ตายได้อย่างรวดเร็ว ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่ชอบส่งจิตใจออกนอกก็เหมือนกัน ชอบส่งจิตใจออกนอกฟุ้งซ่านไปทั่วโลก ฟุ้งซ่านไปหาคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ไม่แนบรู้อยู่ที่กายตลอดเวลาเลยไม่ส่งเข้าไปพิจารณากายเวทนาจิตธรรม ในตนของตนนั้นเลย จิตใจที่ส่งออกนอก เป็นอาจินนั้น ก็มักจะตกอยู่ในความประมาทนั่นแหละ จิตใจที่ชอบส่งออกนอก มักจะตกอยู่ในความประมาท เราต้องรู้จักเสียสละ เวลา มาเพื่อประโยชน์ตัวเรามาปฏิบัติธรรม เพื่อจิตใจของเรา ประโยชน์อันใดที่เราจะ ยอมปล่อยตัวปล่อยใจเสียเวลา ไปกับสิ่งอื่นคนอื่น เหมือนเดิมอีก ไม่ควรอย่างยิ่ง สมาธิบัลลังก์ตั้งกายตรงศีรษะตรง เห็นอานิสงส์ ตรงมันต่างกันแน่นอน ต่างจากที่เรานั่ง ตัวงองุ้มนั่งศีรษะตกปล่อยให้ความง่วงครอบงำ สุขภาพร่างกายก็ไม่ดี สุขภาพทางจิตใจก็ไม่ดี อะไรที่มันไม่ดีมันก็คือไม่ดี แต่ก็ชอบสิ่งที่มันไม่ดี มันชอบอยู่ในใจลึกๆไม่รู้จักปรับปรุงแก้ไข ของดีต้องทวนกระแส ปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมปัจจุบันสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายตลอดเวลานั่น กำหนดให้ดีในปัจจุบันนี้ รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายชัดเจน สติปัญญาเนี่ยขณะเดียวกันเนี่ย เราสามารถที่จะ ฝึกฝนให้มีความสามารถได้ โดยสังเกตว่า ความรับรู้กายนั่งลมหายใจนั้นชัดเจนไหม โดยสังเกตว่า ความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายนั้นน่ะ มีอยู่ไหมชัดเจนไหม ปัญญาเนี่ยสังเกต ปรับปรุงแก้ไขตนเองได้ อันนั้นก็สังเกตว่า ร่างกายมานั่งตัวงองุ้มไหม ศีรษะตกหล่นไหม แม้สายตานอกเราจะหลับก็ตาม แต่สายตาในของเราเนี่ย ยังคงสว่างไสวได้เสมอ นั่นคือผู้ปฏิบัติธรรมที่ดี ไม่ใช่สายตานอก ลืม ไอ้สายตานอกหลับ แต่สายตาในเนี่ยหลับตามไปด้วยไม่สว่างไสวรุ่งเรืองอะไรเลย แล้วเมื่อไหร่เราจะ ปฏิบัติธรรมเจริญก้าวหน้าดีขึ้นล่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ นั้นปัจจุบันภพปัจจุบันชาตินี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข ให้มันดีงามขึ้นมาให้ได้ นั่งไปสักพักหนึ่งเอาปล่อยวางอีกแล้ว จากที่ร่างกายตอนแรก เริ่มนั่งก็นั่งตัวตรงดีหรอก กายตรงศีรษะตรงทุกส่วนดี แต่นั่งไปสักพักหนึ่งปล่อยวางหมดแล้ว ปล่อยวางให้นั่งตัวงองุ้มศีรษะคอตก คางตกลงมาจนจะถึงไหปลาร้าหน้าอกอยู่แล้ว นั่นคือการพัฒนาการที่ไม่เจริญก้าวหน้าดีขึ้นเลย บาอาจารย์ท่านฝึกฝนมาเยอะแล้วล่ะ ท่านรู้จักความไม่หวั่นไหว สติสัมปชัญญะของท่านจะแน่นแฟ้น อยู่ที่กายที่ใจของท่านตลอดชัดเจน และใจว่างใจอิสระของท่านมันก็ชัดเจน มันต่างจากเรา ท่านพูดอะสติความรู้ตัวท่านก็แน่นแฟ้นตลอด สายตาท่านจะมองสิ่งใดสติความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาท่านก็แน่นแฟ้นตลอด ไม่เหมือนกับเรา เหมือนแต่ไม่เหมือน พูดท่านพูดก็เหมือนกับเรา ท่านพูดก็เหมือนกับเราพูดท่านมองนู่นมองนี่ก็เหมือนกับเรามอง แต่ไม่เหมือน ส่วนนี้เหมือนกัน แต่ส่วนจิตใจที่ท่านแน่นแฟ้น ในธรรมนั้นต่างจากเรา เราจะไปตีเสมอท่านเทียบเคียงกับท่านไม่ได้ ถ้าจับผิด ท่านภายนอกน่ะมันผิดหวังหมดอะ สายตาท่านมองนั่นมองนี่ได้เหมือนกับเราเลย สายตาของท่านมองสิ่งสวยงามไม่สวยงามได้เหมือนกับเรา ความคิดของท่าน กับเราอ่ะความคิดก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ท่านจะต่างจากเราตรงส่วนความคิดอย่างละเอียดท่านจะมี ท่านก็ไม่ได้มีแต่ความคิด ท่านมีสิ่งที่ไม่คิดแล้วท่านชัดเจน รู้แจ้งในสิ่งที่ไม่คิดนั้น แล้วท่านก็จะอยู่กับสิ่งที่ไม่คิดนั้นเป็นหลัก แล้วท่านก็ใช้ความคิดได้ แต่ใช้ด้วยความเป็นอิสระ ใช้ความคิด ใช้ทุกขณะก็ปล่อยวางได้ทุกขณะ เพราะว่าท่านรู้แจ้งสิ่งที่ไม่คิดท่านก็จะอยู่กับสิ่งที่ไม่คิดเป็นหลัก ท่านจะไม่ยอมอยู่กับความคิดเป็นหลัก ในชีวิตของท่าน ตลอดจนกระทั่งถึงวันตายนั่นแหละ ท่านจะไม่ยอมอยู่กับความคิดเป็นหลักแต่ท่านจะอยู่กับสิ่งที่ไม่คิด ตลอดจนกระทั่งถึงวันตายนั่นแหละ เรารู้จักไหมล่ะ เรายังปฏิบัติธรรมไม่เข้มแข็ง ยังไม่ถึงสภาวะวิมุตติธรรมลึกซึ้งเนี่ยเราจะไม่เข้าใจท่านได้เลย เราจะไม่เข้าใจครูบาอาจารย์ทั้งหมดได้ เราอาจจะจับผิดท่านภายนอกก็ได้ ธรรมที่ท่านบำเพ็ญมาเนี่ย มันจะอยู่เหนือ มันจะเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แล้วขณะปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างไร ไม่ได้เคยลึกซึ้งเลย ไม่มีวันจะลึกซึ้งคนประมาท ฟังธรรมต่อหน้าท่าน คนประมาท ประมาทก็จะ ไม่ตื่นตัวเลย มีจะหลับเป็นอาจิน ขอให้ได้นั่งหลับเป็นอาจินเถอะ ทนต่อคำขัดเกลาคำส่งเสริมแนะนำ คำส่งเสริมให้เราเจริญในธรรมไม่ได้เราอดทนไม่ได้แล้วเราจะไปทนอะไร คนที่จะมีบุญญาธิการเนี่ยเขาจะไม่มา เขาจะฟังเขาจะตั้งใจเขาจะพยายามดัดสันดาน ของตน เขาจะไม่มีแง่มีงอนไม่ไป เมื่อท่านแสดงธรรมมีเหตุมีผลดีแล้ว ก็น้อมไปปรับปรุงตน พิจารณาตนให้ดีขึ้นนั่น จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด สติสัมปชัญญะ กำหนดจิตภาวนาต่อไปอีกสักพักหนึ่ง จึงค่อยเลิก